ครับ สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Team Frigid นะครับ ก็วันนี้จะเป็นอยู่ในบล็อก CP03 นะครับผม เป็นคู่ระหว่าง เนวาน่ากับอุกกาบาตนะครับผม สายกาวีเดีย ก็ผู้ได้รับคำบรรยายนะครับผมฟิจิเซรินนะครับ
และผมพีเจแบ็กวูดครับ
ครับผม ครับผม ตอนนี้ก็หาผู้เริ่มก่อนเริ่มหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ผู้เริ่มก่อนก็เป็นทางฝั่งกาวีเดียนะครับผม ก็สับมือสับอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับ ทางฝั่งกาวีเดียเปลี่ยน4ใบนะครับผม ทางฝั่งคุณเซฟ ไปครับ คุณแบ็คฮูดก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันครับ พอๆกันนะทั้งคู่ โอเคครับ
อุกาอุกา
เฮ้ยลิงแล้วเหรอ ยังไม่เริ่มเลยเป็นลิงแล้วเหรอ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวทุกคนคิดถึง
อ๋อ ผมไงผมคิดถึงก่อนเลย เข้า turn จั่วนะครับผม แล้วก็ ดิสอุกกาบาตครับผม ride เกรดหนึ่งครับ skill ของเกรดหนึ่งนะครับ เปิด7หาอุกกาบาตเจอกี่ใบก็เอาเท่านั้นนะครับ แล้วก็เจอ1ใบนะครับผม ที่เหลือก็สับกองการ์ดครับ มันเป็นเทคที่ดีมากเลยนะรีดกอง โอเคครับ ก็ หลังนี้ก็ผ่านนะครับผม เอ้ย ต้องแปะก่อน แปะไหมครับคุณเซฟ แปะครับผม เพราะว่าเพื่อจะเล่นเกรด2ครับ soul charge 1ใบ แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ
เข้า turn ทางฝั่งไปครับจั่วได้การที่ไม่ควรจั่วได้นะครับเพราะมีใบเดียว ทิ้งมาเป็นมังกรนินจาไลลิโนครับกระโดดกลับเข้า soul ครับเพื่อจั่วการหนึ่งใบ แล้วคอสาวน้อยเวทมนต์ครับวิ่งเลยครับไม่สนแล้ว
โอ้ย
โอ้
เอ๊ะ
มีบางอย่างไม่ถูกต้องในการดันแดมครั้งนี้ ไม่เป็นไรครับโจมตีครับเพื่อเพิ่มมือครับเผื่อได้โอเวอร์บ้าง
ได้เข้าไง ได้โอเวอร์อ่ะ
ไม่มีครับเราต้องยอมจำใจผ่าน
ผมเข้า turn ครับโยนการ์ด1ใบ มือเยอะเหลือเกินครับ ไม่รู้จะดิ้นอะไรดี ดิ trigger นะครับผม ride เป็นเกรด2ครับ skill เกรด2ครับ ถ้าเกิดลงมา soul blast 3ครับ จั่วการ์ด1ใบบวก5,000นะครับผม จั่วเป็น trigger แล้วนะครับ จั่วโคตรดี เอามากาดไง อีกฝั่งชอบเล่นแห่ดูจากเกรด1แล้ว แล้วก็ลงเป็น rear guard ครับผม แต่ว่ายังไม่ได้บวก5,000นะครับ เพราะว่าออเดอร์ยังไม่ถึง เซตอุกกาบาตครับผม เลือก soul charge 1ใบครับ เจ้าอุกกาบาต งี้ใบต่อไป trigger ชัวร์ แล้วก็ซัดที่ vanguard เลยครับผม เช็คไม่มี trigger ครับ แล้วก็อีกฝั่งได้ trigger ครับผม แล้วก็ซัดไปที่ rear guard ครับผม ผ่าน turn เลยครับ
อย่างน้อย dam ก็ไม่พุ่งครับเอา turn จั่วครับ โอ้ทำใจยากเกินไม่รู้จะทิ้งอะไรดี มือแม่งก็สำคัญทุกใบ ยอมทิ้งสาวน้อยไปคนแล้ว ride มาเป็นเรยุครับ skill ลิโนโดนทับนะครับ หา เด็กน้อยนะครับ มาจากกองหนึ่งใบ เด็กน้อย แล้วแปลงร่างเลยครับ overdress ครับ เป็นเวรีน่าครับ แล้ว overdress อีกเลนด้วยครับ เป็นเวรีน่าเอลกานะครับ เทคคอนนะครับบวก11,000แล้วไม่ไหวแล้วพุ่งมาเลยครับ skill เรยูนะครับ บวก2,000ครับ ไม่ป้องกันหรือเปล่า intercept แล้วบอกว่าได้เข้า เหรอ
เอ้ย
เอาไปหนึ่งได้
แบบนี้มันหยามกันนี่นะ
ไม่ไหวแล้วครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วลุกขึ้นมาใหม่ ขออีกที ไม่มีอะไรแล้ว แล้วไปเลยครับ เวรีน่าครับ โจมตีครับ ตีแต่ van ครับ overdress บวก10,000ได้รับป้องกันมา อีกเลนนึง ขออีกสัก15,000โอ้โหเขามีให้ทุกช็อตเลยนะตั้งจำใจผ่าน turn อีกแล้ว
มีให้อยู่แล้วครับผม เพราะว่าเข้า turn จั่วหรือว่าจั่วจากเทคก็เป็น trigger นะครับผมคุณเซฟ ก็ รอสวนเลยอะช็อตนี้แบบเรียกว่าทำไว้แสบนะครับผมทางฝั่งคุณแบ็คฮูดเล่นไว้หนัก เอ้ยนี่คุณภาคเป็นคุณนี่หว่า ผมเพิ่งมาสังเกต
ใช่แล้วครับ
เออว่ะ
หรือว่าเขาจะเป็นคนฮูดแบ็ก <laughs> จะเป็นน้องชายของผมอีกที
โอเคครับเป็นน้องชาย แล้วก็เทคของ Vanguard ครับผม ride เกรด3มา หาอุกกาบาต2ใบครับผม แล้วอุกกาบาตที่มาจากเทคนะครับ จะสามารถจั่วการ์ดได้นะครับผม แต่จะเลือกจั่วไหมอีกเรื่องหนึ่ง รอดูเทคใบแรกนะครับ เพราะว่าเทคจะเกิดทีละใบ เทคใบแรกครับ soul charge 1จากเทคอุกกาบาตครับผม แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ ใบที่2ครับผม เลือกจั่วเลยครับ ไม่ soul charge แล้ว soul น่าจะพอนะครับ จะเอามากดเกรด2 skill เกรด2นะครับผม เหมือนเดิมครับ soul 3จั่ว1บวก5,000ครับ ก็แปะ อุกกาบาตเพิ่ม1ใบครับผม skill ของเกรด2นะครับ บอกว่าถ้าเกิดมีอุกกาบาตบนสนาม หรือว่าใน drop zone รวมกัน5ใบ ก็จะได้บวก 5,000 นะครับ แล้วก็ text จาก skill บวกอีก 5,000 ก็เป็นบวก10,000นะครับผม ก็เรียกได้ว่าได้ส่วนคืนนะครับ แล้วก็ลงไม่ persona อะไรแล้วครับผมอยากเอาคืน skill Vanguard ครับ ถอด5ใบ5ใบเลยครับผม แล้วก็ยิง5ใบครับ แล้วก็ผลของ trigger จะสามารถคูณ2นะครับผม ถ้าถอด5ใบ ผลคูณ2นะ แต่จะเช็คออกไหมนี่อีกเรื่องนะครับผม อีกฝั่งไม่ป้องกันครับผม เช็ค front ครับผม front เกิด2รอบครับ แถวหน้าบวก20,000นะครับผม ชี้ไหมอะ โอ้โห PG ครับผม2 dam นะครับผม เพราะว่า van บวกคี ไปเลยครับ33ครับผมที่ Vanguard อีกฝั่งยืน10นะครับผมยืน10,000เท่านั้น แล้วก็ซัดไปครับผม เยอะเลยอ่ะอันเนี้ย บอกไป30,000โอผ่านเลยครับ
เจ็บสุดๆเลยครับไม่ไหวแล้ว ผมขอโทษครับพี่ผมไม่ได้ออกโอเวอร์เลย
คุณทำไว้เยอะเคุณทำไว้เยอะอะ
ยอมทิ้งเยอะครับไปครับ แต่ว่าไม่ soul blast นะครับเนื่องจากว่าจั่วได้การ์ดที่ควรจะไม่ควรจั่วได้มาแล้ว กิว Vanguard ครับทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบครับพอเกรดศูนย์จากดอกนะครับพอเป็นเด็กน้อยรึกสตาร์ แล้วจังหวะนี้ต้อง overdress นะครับมาแล้วครับอารุกจั่วการ์ด2ใบครับ พลังบวก 5,000 แล้ว call เฉยๆครับแล้ว call สาวน้อยเวทมนต์ตามมาครับ overdress อีกรอบครับของใหม่นะครับจาก CP03 ในชุดนี้ครับเวรีนา Expector นะครับ หรือที่ผมชอบเรียกครับ Xpeke นะครับได้พลังตามไส้นะครับแต่ว่า ทำการนับพลังเล็กน้อยครับและอ่านเทคเพิ่มเติม แต่วันนั้นนะครับเหมือนมีการบวกพลังผิดเล็กน้อยครับตามจริงต้องได้พลังจากไส้ทุกไส้นะครับควรจะเป็นการบวก 15,000 นะครับ ก็ใครเอาไปเล่นก็ระวังกันนิดหนึ่ง แล้วไม่เหลืออะไรแล้วครับมือก็มีอยู่2ใบ เช็คเทคอีกนิดนึงครับไม่มั่นใจใช่หรือเปล่าแต่ตอนนั้นก็ยังมึนอยู่ดีครับเพราะว่าของมันใหม่มากนะครับเพิ่งมาวันนั้นเลย
เอาคุณก็เช็คฮิวฮิวดิ
มีคนแอบเล่นโทรศัพท์ นี่ครับ Vanguard โจมตี counter blast ครับ overdress ทุกตัวพลังบวกหมื่นพร้อมกับตัวเองครับ
ฮิวฮิวไงรอด
ไปแล้ว 23,000 ที่ Vanguard ครับ twin drive โอ้ช็อตนี้ถ้าได้2 heal ครับชีวิตจะดีขึ้นมากๆครับ ฝั่งโน้นคิดหนักเลยครับทำอย่างไรดี ไม่ป้องกันครับ แต่โลกแห่งความเป็นจริงมันโหดร้ายครับได้บอร์ดครับ
เอา
ได้คนตายนะครับ เกรด1กับเกรด3ครับ เครียดเลย เอาเอลก้าตีต่อครับ พร้อมกับ boost จากสาวน้อยเวทมนต์ โจมตีรวมกันเป็น30,000นะครับ รับไปแล้วตกเป็นตอนหนักกว่าเดิมอีกโอ้ย แล้วไปแล้วครับ Xspector ของผมเช็คเล็กน้อยครับว่า อันนี้เมื่อไหร่ครับเขาก็บาร์1ครับ บวกพลังอีก 15,000 กับ1ครินะครับ จริงๆตรงนี้ผลรวมพลังก้อนนั้นต้องเป็นบวก 40,000 นะครับ แต่ว่าผิดพลาดเล็กน้อย แต่ว่าทางฝั่งเซฟเหมือนจะปา PG มาครับ ก็เลยผลลัพธ์เท่าเดิมครับ
เอาครับ PG จบปัญหา
แล้วก็ความสามารถของ ความสามารถ Xspector นะครับ เมื่อจบการต่อสู้เสร็จนะครับ มันจะปลดไส้ทั้งหมดออกครับ กลับมาเป็นวานิลาเฉยๆครับ แล้วก็ผ่าน turn อีกแล้ว
เนี่ยคุณแบ็คฮูดไม่สนิทกับ การ์ดใบใหม่เลยอะ
ไปดูด้วย
ก็ Persona อะไรนะครับผมเทคหาอุกกาบาต2ใบใน deck เหมือนเดิมครับผมเล่นเหมือนเดิมเลย จะจั่วไหม จั่วแหละ deck ยังไม่เอา deck ไม่เอาเราก็จั่วนะครับผม skill ครับจั่วการ์ด1ใบไม่ soul charge ครับ skill ครับจั่วการ์ดอีก1ใบไม่ซะ trigger 2ใบนะครับผมอย่างนี้จะเอาอะไรไปเช็คครับผมเนี่ย อันนี้แปะจากมือนะครับไม่ได้กดจาก text Vanguard แล้วก็ vanguard เลยครับผม skill counter blast 1ระเบิดอุกกาบาต3ใบครับยิงการ์ด3ใบครับผมแต่ได้บวกแค่ 15,000 กับคีนะครับไม่ได้คูณผล trigger ถ้าคูณต้องถอด5ใบนะครับผม ยิงให้หมดเลยครับ เซฟบอกมาเพื่อยิงครับผม ไม่สนครับ เขาไม่รู้ว่าเราจั่ว trigger เราบัฟไปงั้นแหละ ปึ๊บ เช็คครับผม แม่ trigger 3ใบติดครับผม ชี้ให้ข้างแล้วก็พลังให้ข้างขวาทั้งหมดครับผม
โอ้ยแค่ตอนนี้ไม่มี trigger ยังจะตายเลยครับ
คุณมี PG PG หรือเปล่าได้2บอร์ดครับผม ไปเลย 2ขี
โอ้โห ตอนนี้ เช็คมือ
เอามา PG อ่ะ
ไปด้วยครับพระเจ้า
โอ้โห โอเคครับผมก็ชัยชนะก็เป็นของฝั่งกาบิเดียนะครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับระหว่างคู่ของเนวาน่ากับกาบิเดียนะครับผมทางฝั่งคุณแบ็คฮูดคิดว่าเนวาน่าฝั่ง03อ่ะมันมีอะไรแบบอัปเดตขึ้นมาหรือว่าเก่งขึ้นตรงไหนบ้างครับ
ก็นะครับสำหรับชุดโนวาน่าใน 03 นะครับก็ได้เพิ่มตัวอย่างเวรีนาเอ็กซ์เพกเตอร์ขึ้นมานะครับทำให้มีท่าปิดที่ค่อนข้างจะแน่นอนมากขึ้นด้วยการ ลงมาแล้ว overdress ก็สามารถดูดพลังจากเดรสที่เป็นในไส้ทั้งหมดได้ทำให้มีพลังโจมตีที่ค่อนข้างเยอะพร้อมกับว่าเมื่อโจมตีสามารถจ่าย1 counter blast เพื่อบวกพลัง 15,000 พร้อมกับ1 critical ได้เป็นหนึ่งในท่าปิดที่ทรงพลังมากๆแล้วทางฝั่งของคุณเซดินล่ะครับคิดเห็นยังไงกับของใหม่จากชุด CP03 บ้างครับทางฝั่งของ nation อย่างบรันเกต
ก็บันเกตนะครับก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นของใหม่หมดเลยเนาะกาวิเดียก็เป็นสายอุกกาบาตที่ค่อนข้างจะครบเครื่องครับผมทั้งตอนที่ ride เกรดหนึ่งมา search หาอุกกาบาตได้คือเปิด7อะเจอกี่ใบก็หยิบอะ คือมันเป็นการ์ดรีดกองอย่างดีนะครับผมแล้วก็เกรด2ลงมาได้จั่วด้วย soul 3ถ้าเราไม่ลืมเล่นอุกกาบาตนะครับ แล้วก็เกรด3ก็ยังสามารถที่จะหาของอุกกาบาตได้อีกและยังได้เติมมืออีกนะครับผมคือเรียกได้ว่าแน่นจริงๆ ก็อีกอย่างหนึ่งคูณผล trigger ได้ด้วย คือถ้าถอด5ใบถอด3ใบก็ได้นะครับ control board ไปเรื่อยๆหรือว่าถอด1ใบยิง1ใบก็ได้ครับ คือตัวมันเป็นของค่อนข้างครบเครื่องครับมีทั้งจั่วมีทั้งรีดกอง มีทั้งเติม soul มีทั้งแบบ เร่งในการแปะด้วยลายๆของเกรดหนึ่งครับ ถ้าเกิดแบบลง rear ก็ได้บวกอะไรอย่างงี้ ก็ได้บวกกับยัดอุกกาบาตเพิ่ม2ใบก็เป็นสายที่ดี ได้รีดกองมี trigger เยอะ แต่ว่า มันจะไปเสียอีกนิดนึงคือ deck เอาไว แหม คุณอาจจะคิดนะว่าแบบแบบ deck อย่างนี้มันจะ deck เอาได้ยังไงมันเอาไวครับผม คือถ้าเกิดเจอ deck เยอะๆมันเอาเลย ก็ด้วยความที่ว่าทั้งจั่วทั้งแปะทั้งรีดทั้งอะไรอะนะครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณ Membership นะครับผมที่คอยกดสนับสนุนมาก็เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับพวกเรา Team Frigid นะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีคุณทรัพย์นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คือ สามารถกด Subscribe ครับผมคือมันฟรีมันเป็นการสนับสนุนพวกเราในอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมและท่านสามารถเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลานะครับผม ก็ ยังไงขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
เช้า
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน